ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nano Lovely TV นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ ค่ะก็ที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ เป็น intro ใหม่ของช่องค่ะ จริงๆเรามี intro แล้วนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า intro เก่าเนี่ยมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเข้ากับช่องของเรานะคะ ก็เลยเปลี่ยน intro ใหม่ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ งั้นเราไปเริ่มสิ่งแรกที่ต้องเตรียม ซึ่งมันก็ตั้งอยู่ข้างๆเราแล้วแหละเนาะนั่นก็คือกระเป๋านักเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งกระเป๋านักเรียนนะคะ เราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ดูนะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ ส่วนเราจะมาเริ่มจากของที่ใส่ลงไปในช่องแรกตรงนี้เลยนะคะ เริ่มที่สิ่งแรกเลย ไปดูกันเลย go โอเคค่ะ แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะเตรียมไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลย อันนี้นะคะเป็นแบบว่าเป็นกระดานสีนีออนนะคะทดลงทดเลขอะไรอย่างนี้แหละ เสร็จเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ กระเป๋าดินสอก็ใส่เลยในช่องแรกโอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกกระเป๋านะคะ สิ่งที่อยู่นอกกระเป๋าของเราก็จะมีพวกไม้บรรทัดที่มันแบบว่ายาวกว่ากระเป๋าดินสอนะคะ มันไม่สามารถใส่ไปได้ลิควิดน้ำค่ะ ต่อไปก็เป็นลิควิดเทปเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเล็กเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะใส่เป็นกล่องแว่นนะคะ เพราะเราเป็นคนที่สายตาสั้น ก็ต้องพกแว่นไปด้วยนะ ใช่แล้ว ซึ่งในกล่องแว่นนี้นะคะ เราจะใส่แว่นสองอันนะคะ ก็จะเป็นแว่นกรองแสงกับแว่นสายตานะคะจะหักหรือเปล่าไม่รู้ ต่อมานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ แต่ว่าคิดว่าเอาไปเผื่อหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ นั่นก็คือหูฟังนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกล่องใส่หูฟัง จริง ๆ อันเนี้ยไม่ใช่กล่องใส่หูฟังนะทุกคน อันนี้เป็นกล่องใส่ in-ear ค่ะเอ้ยค่ะก็ของที่อยู่ในกระเป๋าเล็กนี้นะคะ ก็คือใส่ไปหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูกระเป๋าใหญ่กันเลยดีกว่าค่ะ Let's go ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาในส่วนของกระเป๋าใหญ่กันนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ เราจะใส่เป็นแฟ้มไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่คือแฟ้มนะคะ ซึ่งข้างหน้านี้ก็จะเป็นตารางสอนที่มีรูปศิลปินเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเนเน่เจ้าหนานชิน วง INTO1 เคอแพทโจเคออยู่ แล้วก็เฉินเสี่ยวถิงนะคะ วง Kep1er เป็นกำลังใจในการเรียนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหนังสือเรียนนะคะ สี่เล่มนะคะ ทั้งหมดสี่เล่มนี้เลยนะจ๊ะ ไปต่อกันที่สมุดเลยดีกว่านะ มีแค่นี้ สมุดคือน้อยมาก ความที่เราเป็นคนชอบภาษาจีนในช่วงนี้ชอบภาษาจีนมากๆแบบมาก ๆนะคะ ก็เลย นี่ค่ะ สมุดคัดจีนค่ะทุกคน ดูสิ และนี่ก็คือชื่อเรานะคะ ชื่อว่าหลิวเย่ซินนะคะ เสร็จเลย ส่วนของกระเป๋าใหญ่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะเอาไปเสริมในช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่ช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด-19 อยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ก็คือแมสสำรองค่ะ อันนี้เราเอาแมสสำรองไปเพราะว่าเผื่อแมสขาดนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่ป้องกันโควิดอีกอย่างหนึ่งก็คือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ กระเป๋าตังค์ค่ะ กระเป๋าตังค์น่ารักไหมค่ะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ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 มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการกดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่หัวใจของเราตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบไม่ชอบยังไงหรืออยากเห็นอะไรให้เราทำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย